ครับ
วันนี้เรามาแข่งเรือที่สนามพนมแดก
สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องStreetZoku Racingอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็เราก็เข้ามาในโปรเจกต์ตีท้ายอู่ เช่นเคยครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะย้อน ไปที่สำนักป๊อก8ริ้วอีกหนึ่งรอบครับ เพราะรู้สึกว่าวันนี้แกจะ เอารถไปแข่งนะ เดี๋ยววันนี้อาจจะไปสนามด้วยถ้าฝนไม่ตกนะ วันนี้ดูฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปที่สนามพนมด้วย วันนี้ช่างป๊อกแกน่าจะเอาเวทตัน5นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องไปดูที่อู่อีกที เอาเวทเล็กไปวิ่งดูบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับผลิตภัณฑ์จาก P8R ป๊อก8ริ้วเช่นเคย ก็อยากแรงไม่ต้องลุ้นก็สอบถามเข้าไปได้เลยนะครับ ก็มีหลายสเต็ปให้เลือก เข้าไปเลือกกันได้เลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับ จูนบายป๋า ก็สาย tuner ก็คือโอ้โหเอานะไว้วางใจได้เลยพี่กันแกแบบจัดเต็มให้ทุกเจ้า อยากได้สเต็ปไหนอะไรยังไงตั้งแต่รถใช้งานรถแข่ง ได้หมด ขอให้บอก ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวกำลังไปอู่ช่างป๊อกก่อน คือที่จริงแล้ว เราจะไปสนามก็ได้เลยนะ แต่ว่าผมกลัว ฝนตกไง <laughs> ฝนตกเดี๋ยวสนามเดี๋ยวไม่ได้วิ่ง เอาว่าเดี๋ยวเรา ไปที่อู่ช่างป๊อกกันเลยดีกว่า ไปดู รถก่อนตอนนี้ทักไปหาต้นสาวว้าวก็บอกว่ากำลังเตรียมรถกันอยู่ ไปครับ เอ็กแม็ก โอ้โห โอดว่ะ ต้องทำอะไรกับมันนะ
น้ำเข้าพี่ฝาแรกมันโล
ทำไมต้อง
หรือเปลี่ยนสกินใหม่พี่ใช่
ปาดไม้เหรอ ปาดไหม
ปาดครับ
อ๋อปาดแล้วก็เปลี่ยนประเคนใหม่ นี่
นี่รอย
อ๋อข้ามนี่เหรอ
ใช่
รถแรงไง แรงใช่ไหม
ทำข้ามเวลาพี่ฝนตก
<laughs> ถ้าเวลาฝนตกจะไปแข่งรถกันนะครับ ทีมงานนอนกันเกลื่อน ชุดนี้ก็มาทำรถกัน ก็ยังหล่ออ่ะ <laughs> สวยสวยสวย โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30นะจะเตรียมของไปสนามแล้วครับ น้าอะไรไปบ้างอ่ะ
ฮะ
เทียบเปรียว
เรียบ ตกหรือเปล่าฝนนี่
<laughs> นั่นแหละสิ
ตัวอย่างเดียว
ให้น้าปักตะไคร้หน่อย น้าปักตะไคร้ก็ชุ่มฉ่ำเลยนะ
แจ๋ว ผมปัดตะไคร้สบายโตไว
<laughs> เตรียมของขึ้นรถแล้วครับดูดิอุปกรณ์ เนี่ยไปแข่งรถทีอ่ะ มันย้ายอู่อ่ะ เพียบ
ต้นพัดลมหน่อยอ่ะ พัดลมเอาไปไหมนะ ตัวพัดลมอ่ะ
เอาไฟไปด้วยไม่ใช่เหรอไฟอ่ะ
เอาไอ้เจ๊ตัวไอ้เจ๊แบบตัวเลย ฮะ เจ๊เลยนะ
นะเหล็กห่วงไปด้วยนะครับ เกิดน้ำหนักขาด
ร้อนไหนอ่ะ
เอาไปยันเกียร์อันเนี้ย
ไม่เราเกียร์กันเลยเอานี้ เกียร์กัน เอาอย่าย้ายมาเอาที่เดิมก่อนเดี๋ยวเกียร์เข้านี่
เอาดิเอา
เกียร์ต้องพูดตัวนึง
เอา
อะไร
โอ้ยเป็นไง คนเดียวเลยอ่ะ เอาไป test เบรกก่อนนะฮะ แต่ถ้าป๊อปเปลี่ยนระบบเบรกใหม่หมดแล้วนะ เอาเบรกของ 1.9 Pro มาใส่ ขณะนี้เป็นเวลา 5:26 น.ครับหลังจากที่รอฝนหยุดตก เราก็ไปกัน ตอนนี้มีแข่งที่สนามพนมนะครับแล้วก็ฝน ที่สนามหยุดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เอารถขึ้นสไลด์แล้วครับตอนแรกว่าจะไม่ไปนะแต่ว่าทาง ที่สนามพวกที่อยู่สนามบอกว่าฝนหยุดแล้ว เราก็เลยไป เอารถขึ้นสไลด์แล้วครับ วันนี้เราไปสนามพนมนะฮะ เป็นไงล่ะใจสู้ไหมล่ะ แต่เที่ยงคืนแล้วครับไปสนามครับตอนนี้ <laughs> กับทีมงานช่างป๊อกครับตอนนี้ ขึ้นไปละ อันนี้รถแข่งขึ้นสไลด์ไปละ ไป เดี๋ยวเราจะไปที่สนามพนมกันนะฮะ กลุ่มช่างป๊อกออกไปละเรานี่เราขับตามสไลด์กันไป ไปสนามพนมกันครับ อ่ะตอนนี้เป็นเวลา จะตี 1แล้วเที่ยงคืน45เรามาถึงสนามพนมแล้วครับ อ่ะรถมาจอดแล้ว ตรงนี้ก็ ฝนไม่ลงเม็ดนะแต่ก็ รอลุ้นกันอยู่ ในหน้าแท็กก็มีแข่งรุ่นเล็กๆกันอยู่นะฮะ ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับอ๋อเรียบร้อยฝนตกนะครับ โอ้ย ฝนตก อุ้ยเราไม่ได้มาฝั่งของพนมนานแล้วนะเนี่ย ล่าสุดมาเมื่องานตะป๊อกเมื่อตอนนั้นที่เอา 1.9 วิ่งโชว์นะครับ บรรยากาศคึกคักดีนะดูเด็ เพียบเลยแต่นี้ฝนตกมาอีกแล้ว มาจับป๊อกเรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาแข่งเรือที่สนามพนมแดก วันนี้เราอุตส่าห์นั่งรอที่อู่ตั้งแต่ 5 โมงเย็น
อ่าฮะ
จนถึงออกจากอู่มา 5 ทุ่มมาถึงสนามเที่ยงคืน
อ่าฮะ
ฝนตก ตอนนี้ยังตกอยู่
แต่เขาบอกสนามนี้ยาวๆใช่ไหม
เดี๋ยวเห็นเขาว่ายาวถึงพรุ่งนี้นะเห็นว่าถ้าวันนี้แข่งไม่จบก็ต่อพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าก็สามารถแข่งต่อตอนเช้าได้เลย
เราก็นอนรอเลย
เป็นเหมือนที่ใต้เหมือนที่ใต้สนามแบบ ฟรีสไตล์
สู้ตาย
สู้ตาย
เดี๋ยวบรรยากาศครับ พาเดินดูกันนิดนึง โอ้โห เฮ้ยคันนี้สีสวย นี่ ตาหวาน ของช่างป๊อกก็ยังอยู่บนรถสไลด์อยู่นะ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว แล้วตีหนึ่งเราก็หน้าด้านมานะเนี่ย
โอ้โห หลบท่อก่อน
ผมฝากบอกหน่อยดิว่า
เย็ดเท่ท่อออกขวาด้วย
มาดูลำนี้ครับ
ต่อไปครับหนุ่ยเบิร์ด WBB
บอก
นี่ my friend ผมนี่เป็นไงทุกสนามฮัลโหล my friend ฮัลโหล
จากการยางครับ
my friend ฮัลโหล my friend
เจ๊จ๋าถ้าไม่ไหวยกไอ้ทิศไม่ไหวยกนะ เหมือนมีฝนฝอยๆเว้ย อันตรายเว้ย safe ได้ safe เว้ย
ไปโก้2.0ครับ
เฮ้ยไหวไหมไม่ไหวยกไม่ไหวยกเว้ยทิศเว้ยอันตรายเว้ยโอ้โหเฮียขนาดแม่งเหยียบยกเหยียบยก 7.5
เนื่องจากฝนยังปอยอยู่นะครับ แท็กเลื่อนนะครับ 7.5 68 ครับ
โคตรแรงเย็ดเค เอาเรื่อง
เราอยู่ในงานของ DS นะครับ
ไม่ไหวยก
ที่สุดของอู่นะครับ ที่สนาม พนม ที่8 ริ้วนะครับ มาดูลำต่อไปครับ
อ้าวพร้อมแล้ว
ไม่แน่ใจเรื่องรุ่นนะเราเพิ่งมาถึงนะ
ตกแรงครับ เดี๋ยวแจ้งนะ
มาดูลำนี้ครับหนุ่ยเบิร์ดตอน11ครับ
ไม่ไหวยกนะครับอย่าฝืนนะครับไม่ไหวยกนะอันตรายครับนะเราต้อง
นี่แท็กยัง
safety first ครับ
ชื้นอยู่นะฮะ
เขาบอกว่าปลายเส้นตกแรงเก๋จ๋าบอก ยก
โอ้โหลื่นครับ 60ฟุต
ไม่น่าได้ว่ะไม่น่าได้ว่ะ
2.2 ครับตอนนี้ยกไปแล้วนะครับ
นะเหมือนปลายเส้นตกแรง
โอ้โหไม่ไหวครับ
นะอันตรายครับอันตรายครับนะ
ผมขอประชุมหน่อยนะครับเนื่องด้วยสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับนะฮะกลัวจะฟาดเข้าข้ามแท็กนะครับเพราะ
เดี๋ยวต้องประชุมนะครับ
รถ เวลาระดับนะฮะ7 วิทั้งนั้นนะครับ
เดี๋ยวต้องประชุมนะครับเพราะว่า
กลัวจะเกิดอันตรายนะครับเดี๋ยวจะให้มา
ฝน
คุยกับผู้จัดนะครับว่าจะเอายังไงกันดีนะครับ
ลงเม็ดมันหนาแล้วนะฮะ
ทีมงานทุกท่านนะครับที่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับเข้ามาฟังได้เลยนะครับทีมงานทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้แข่งนะครับที่รอแข่งอยู่นะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับฝนตกปล่อยๆแต่ไม่ยอมอยู่นะครับทำให้แข่งลื่นนะครับเดี๋ยวทางผู้จัดนะครับ จะขอคุยกับทุกคนนะครับว่ารุ่นไหนแข่งได้รุ่นไหนแข่งไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวรอประชุมนะครับ
และใครนะครับที่แข่งจบไปแล้วก็
มาครับช่วงระหว่างรอฝนหยุดเดี๋ยวคือเนื่องจากสนามพนมมีหลังคา เนี่ยน่าจะมีหลังคาช่วง60 ฟุตนะครับ ก็ช่วงระหว่างรอฝนหยุดครับเดี๋ยวรถขอเทส1 รันนะครับ ตอนนี้เบรกกันไปก่อนนะครับแต่ก็ยังแข่งอยู่ แต่รุ่นใหญ่ๆเนี่ยก็ให้รอไปก่อนเดี๋ยวฝนหยุดก็จะวิ่งรุ่นเล็กก่อนนะครับ ขอ test run 60 ฟุตนะครับ หนึ่งลำครับ คนดูสู้มากแล้วยังไม่มีใครกลับเลยดู โอ้โหฝนตกหนักมากเลยครับดู คนเพียบ โอ้ถ้าฝนไม่ตกถ้าจะมันครับงานนี้ ผมว่าวันนี้มีเช้าครับ
พอดี
ขอลองแค่60 ฟุตนะครับ ฝนตกแรงเลยฮะโอ้โห เจิงเลยอ่ะรออีกรันนึงครับ
รถไฟหน่อยพี่
อ่ะเราทีมงานแจ้งเรื่องระบบไฟสักครู่นะฮะ
แล้ว คุณเก็บไว้ก่อน
คุณ 2.0 นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ฝนตกมาหนักมากนะครับเดี๋ยวทีมงานทีมผู้จัดกำลังประชุมกันอยู่ไม่แน่ใจว่าจะยกเลิกหรือเปล่านะฮะ วันนี้เราก็ มากันยาวเลยนะ เพราะตอนแรกตกปล่อยๆแต่ตอนนี้ตกมันหนักเลยตอนนี้ผู้จัดกับ ทีมนักแข่งก็กำลังประชุมกันอยู่นะฮะว่าจะเอายังไงกันดีนะฮะดู อ่ะก็สรุปคือยกไปวิ่งในวันพฤหัสนะครับในรุ่นใหญ่ๆก็จะมีรุ่น ก็จะเป็นรุ่นของช่างป๊อกที่วิ่งอยู่นะครับที่รุ่น น่าจะเป็นรุ่นเจ้าของอู่ขับเองด้วยแล้วก็มีรุ่นยกกองนะฮะ ก็ เลื่อนไปในวันพฤหัส แล้วก็จะมีรุ่น ที่ยังไม่ได้แข่งอีกนะฮะวันพฤหัสก็จะ
ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับนะฮะ
จัดกันตั้งแต่เที่ยงนะครับ เก็บรถกันแล้วครับ ฝนตกก็ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยลงมาแล้วไปกลับ ทีมงานเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพฤหัสอีกทีนึงนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอวันพฤหัสครับ